ตอนนั้นดูไม่เป็นเก๊แท้แต่ผมจะแยกว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญผมรู้ว่าลุงเขาจะเก็บไว้ในไหนเป็นข้างทางผมก็ไปนั่งขาย6
อืม
โมงเช้าไปนั่งขายวันแรกได้ประมาณ 1,500 นั่งทำงานแค่ชั่วโมงเดียวครับพี่ตั้มได้ 1,500 คนอื่นทำโอ้โหครึ่งวัน
ครับ เออ
300คุณจะมีสมมุติคุณเล่นเลยปิดตาว่าต้องสุขคุณคิดว่าจะมีให้คุณซื้อตลอดไหมเครื่องรางมันๆคุณอยากได้มันๆไปเจอแต่แบบ โอ้อะไรอะใหม่อะโอ้อะไรไม่รู้คุณต้องคำนึงว่าคุณเล่นเนี่ย
อืม
คุณจะเล่นสายนี้สายเดียวผมให้เหอะคุณไปเล่นทางใต้คุณเล่นพ่อคูณ
ครับ
คงมีให้คุณหรอกพ่อคูณอะยังต่ำมา 2-3 แผงเองพี่พ่อคูณอะมันส่วนใหญ่ถ้าไปทางออกอีสานก็จะไปทางภาคอีสานถ้าออกทางภาคกลางก็จะเป็นหลายๆหน้าผมก็เลยคิดว่า กูเล่นพ่อแดงอย่างเดียวไม่น่ารอด
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะเซียนนะครับพบกับผมตั้มคุณพระคุณเจ้านะครับวันนี้นะช่องคุณพระคุณเจ้านะครับทะยานสู่ 100,000 ซับแล้วยังคงต้องการกำลังใจดีๆจากพี่ๆทุกท่านแล้วก็พี่น้องในวงการพระทุกท่านนะครับให้มาติดตามและแน่นอนรายการเดอะเซียนของเรานะครับก็จะเปิดกว้างให้กับเซียนทั่วประเทศเซียนน้ำดีเซียนเล่นพระดีเซียนที่เป็นกระแสเซียนที่มีชื่อเสียงเซียนที่มีความถนัดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นยอดเซียนเรียกได้ว่าเป็นเดอะเซียนแต่วันนี้แตกต่างออกไปเพราะว่าเซียนคนนี้ บอกเลยนะตั้งแต่ทำรายการเดอะเซียนมานะเซียนคนนี้ผมอยากสัมภาษณ์มากผมอยากคุยมากและต้องบอกเลยว่าเป็นเซียนที่อายุน้อยที่สุด ที่วันนี้เล่นพระได้ชัดเจนมากแล้วก็กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลกำลังโด่งดังในวงการพระถ้าไม่ได้คุยกับเขาสงสัยรายการเดอะเซียนจะไม่ใช่รายการเดอะเซียน <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้นะแขกรับเชิญของผมนะครับขอต้อนรับเดอะเซียนที่อายุน้อยที่สุดในรายการของเรานะครับน้องคุณเมืองเพชรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มสวัสดีครับพี่โอ้โหวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยท
สวัสดีครับ เช่นกัน
ี่พี่ตั้ม ได้เชิญผมมาออกรายการใฝ่ฝันไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งพี่ตั้มต้องติดต่อมา
จริงเหรอ
ใช่ครับพี่
เคยดูรายการเคยดู
ดูดูดูครับพี่ดูตลอด
เหรอ อ่ะเพื่อเช็คว่าดูจริงหรือเปล่าดูเทปใครดูเทปใคร
ดูเทปพี่มนเลยเทปแรก
อ่า
พี่นัท
อืม
แล้วก็ล่าสุดพี่พายุ
ครับผม
ครับผมแล้วก็อีกหลายคนก็จำไม่ค่อยได้แต่หลักๆจำได้3 คนนี่แหละ
ครับผม
พี่พายุนี่ลงโอ้โหเห็น บ้านเราเลยคนนี้เพชรบุรีประจวบ
บ้านเราเลย
สายผมเลย
<laughs> อย่าว่าแต่น้องคุณติดตามพี่พี่ก็ติดตามน้องคุณเหมือนกัน
ครับพี่ โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ตั้ม
จริงๆขอบคุณครับเรามีโอกาสได้เจอกันครั้งหนึ่งนะรู้สึกวันนั้นพี่ไปร้านพี่นัท
ใช่ร้านพี่นัทครับพี่นัทพาไปแนะนำ
แล้วก็ได้คุยกันเนาะ
ใช่ใช่ครับพี่
ได้คุยกันนะวันนั้นก็เอ๊ะเด็กคนนี้เป็นใครทำไมหน่วยก้านดีจังเลยก็กลับมานั่งเปิดดู ชอบมากเลย
ครับพี่
ชอบเวลาที่ไปคุยไปต่อรองคือเหมือนผู้ใหญ่อะเหมือนเซียนที่เล่นพระมาเป็น 10-20 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ
ครับพี่ ครับผม ได้เลยครับพี่ตั้ม
โอเคน้องคุณเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้จักตัวตนของน้องคุณมากกว่านี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาชำแหละเลย
ครับพี่ ได้เลยพี่เอาเบื้องลึกไปเลย
เรามาคุยกันเลย เล่าให้พี่ฟังหน่อย
ได้เลยครับพี่
นะวันนี้คืออายุ13 ปี
13 ปีบริบูรณ์ครับพี่
13 ปีเริ่มชอบพระจริงๆจังๆเริ่มมีความสนใจในวงการพระเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
เอาประมาณอายุประมาณ10 ขวบครับพี่ตั้ม10 ขวบนี่คือยังแบบงองแงงงองแงงอยู่แค่แบบพอแตะแตะคำคำดูไปมาประมาณ11ปุ๊บเริ่มจริงจัง
ครับ ครับ
เกิดจากว่าลุงเนี่ยเล่นพระ แล้วก็ผมด้วยความว่าลุงแล้วก็พ่อสนับสนุนบอกให้เล่นพระนะ ทำไงเราไม่มีเงินทุน ตอนนั้นยังแบมือขอตังค์พ่อแม่อยู่เลย
อืม
ผมก็อาศัยว่า ลุง ชอบเปิดห้องทิ้งไว้ก็เปิดเข้าไปเขาไปนั่งส่องพระ
ครับ
ส่องอะไรดูยังไงเล่นไม่เป็น
เออ
ก็ใส่ไปเปิดเขาจะมีผมจะแยกรู้ว่าแต่ตอนนั้นดูไม่เป็นเก๊แท้แต่ผมจะแยกว่าอันไหนสำคัญไม่สำคัญผมรู้ว่าลุงเขาจะเก็บไว้ในไหน
อืม ครับ
จะมีเป็นล็อกเกอร์ดึงมาเป็นชั้นๆเขาจะใส่พระเก็บไว้
อืม
ผมรู้ว่าตรงนั้นน่ะพระเขาน่าจะจำได้ว่าอันไหนหายไปหายไป
ครับ
ก็เลยไปเปิดเก๊ที่มีแบบ เก๊บ้างแท้บ้างเป็นสิบองค์
เออ เออ
เขาก็โยนไว้บางทีเขาซื้อมาย่อยๆหลักๆเก๊แท้อะไรอย่างงี้
อืม
หยิบมาเราอาศัยเราไม่รู้คงคิดว่าเอ้ยลุงเล่นพระแท้ไว้ลุงคงเล่นพระเป็น
เออ
ก็หยิบมาหยิบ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 ได้ประมาณ 5-6 รอบ
ขโมยว่างั้นเถอะ
ใช่ขโมยนั่นแหละครับเพราะว่าผมบอกเลยว่า
<laughs>
เซียนหลายๆคนที่โด่งดังเนี่ย
อืม
เป็นอย่างนั้นเกือบทุกคน
อ่าใช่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 อืมอืม
ใช่ใช่ครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ไปกับลุงก็ไปขายสนามพระแถวบ้านครับพี่
ครับ
อยู่แถวหน้าวัดพุทธ
อืม
เป็นข้างทางผมก็ไปนั่งขาย6 โมงเช้าไปนั่งขายวันแรกได้ประมาณ 1,500
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถววัดเฉลิมพระเกียรติครับพี่
วัดเฉลิมพระเกียรติที่
ตรงข้ามท่าน้ำนนท์
นนทบุรีอ้าว
ใช่ใช่ครับพี่แถวพระราม 5โซนพระราม 5ก็ขายไปวันแรกได้
ครับ
1,500 โอ้ดีใจมากเลยตอนนั้น
1,500นี่คือโดยที่ไม่รู้เลยว่าพระเก๊หรือแท้
แท้พี่เขาซื้อไปเขาจะคัดไปว่าอ๋ออันนี้แท้เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นคนดูพระเป็นและไม่เป็น
อ๋อเหรอ แต่เป็น1,500ที่ไม่ต้องลงทุนเพราะไปหยิบมาจาก
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ครับ
เก๊ของลุง <laughs> ครับ
ก็ดีใจมากเลยตอนนั้นโอ้โห
อืม อืม
ได้ตังค์ทำไมพระมันได้ตังค์เยอะจังวะนั่งนับโอ้โห
เออ
โลภแบบโอ้โหตอนนั้นแบบ ความรู้สึกแบบ อะไรวะเนี่ยอาชีพอะไรครับเนี่ยทำไมไม่ได้ตังค์เลยเยอะแบบ
เออ
นั่งทำงานแค่ชั่วโมงเดียวครับพี่ตั้มได้ 1,500คนอื่นทำโอ้โหครึ่งวัน 300
ครับ เออ ใช่ใช่ใช่บางคนวันหนึ่งยังได้300 500อะไรเงี้ยเออเออเออ
ใช่ครับพี่ แล้วก็โอ้โหดีใจหลังๆเริ่มไปกับลุง
อืม
ลุงก็เริ่มสงสัยทำไมพระหายไปวะ
เออ
อะไรอย่างงี้ก็ไปลุงก็บอกเอ้า
<chuckles>
คุณเอาพระจากไหนมาขายบอกพระพ่อครับพระพ่อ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 
<laughs> ครับ
อ้างอย่างเดียวของพ่อของพ่อของพ่อครับเพื่อนให้มาบ้างอะไรอย่างนี้
เออ อืม อืม
ก็เคยขายได้อยู่ครั้งหนึ่งก็ 3,000 กว่าบาท
เออวันหนึ่ง
ใช่ครับพี่ก็โอ้โหรู้สึกดีใจมาก
ลุงรู้เรื่องยังว่าเราเอาพระลุงไปขาย
รู้เรื่องแล้วครับพี่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อพูดวันนี้ไปนี่คือไม่หัวแตกรู้แล้ว
ใช่ก็คือไม่หัวแตกเขารู้นานแล้วครับพี่
แล้ววันนี้เขารู้เขาทำยังไง
เขารู้เขาก็ไม่ว่าอะไรครับพี่เขาก็หลานอะไรก็สนับสนุนไปอยากเล่น
<chuckles>
ใช่ครับพี่
ก็500 300 200ได้นะแต่อย่าไปพระสมเด็จ5
ใช่ใช่ครับพี่
ล้าน10 ล้านนี่ไม่ได้นะ
ใช่ใช่
เออ
มันโอ้โหเจ๊งเลยพี่ไปขายโอ้โห5,000เดี๋ยวเจ๊งเรียบร้อย
<laughs> <laughs>
เอาปืนหวดหน้าสักทีลุงบอกอะ
<laughs> อ่ะแล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าเออพระมันหาเงินได้ง่ายเว้ยมันได้ตังค์เออเออเออแล้ว
ได้ตังค์เยอะมันได้เร็ว ใช่ครับพี่
ความคิดณวันนั้น เริ่มมองวงการนี้เป็นยังไง
เราตอนแรกเราเกิดจากว่า ถ้าใครเล่นพระจะรู้จักห้างห้างหนึ่ง
อืม
แหล่งรวมตัวเลยเซียนอยู่บนนั้นเต็ม
พันทิปพูดได้อ่า
พันทิพย์ใช่ครับพี่ ก็คือผมก็เริ่มจากว่าเพราะลุงเนี่ยจะมีพระดีเก็บไว้เยอะ
ครับ
ลุงเนี่ยเป็นคนนนท์ ลุงเนี่ยจะเคยได้ตะกรุดปู่เอี่ยมหนุมานพ่อสุน
อืม
ข้าวหลามตัดรุ่นแรกโอ้ได้เยอะครับพี่หลุดหลายอย่างเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไพลีพินาศอะไรพวกนี้แกได้มาหมดแล้วครับพี่แต่ติดอย่างเดียวครับอันนี้ถ้าลุงดูก็ขอโทษนะครับลุง
อืมอืม <chuckles>
ติดพนัน
เออ
ก็ถ้าจะบอกว่าลุงผมเนี่ยเป็นถ้าถามว่าลุงเป็นเซียนแล้ว ถ้าใครรู้จักก็อาพจน์สุพจน์ผมทองพจน์เมืองนนท์
เอาเหรอ
ลุงผมเป็นเพื่อนกับพจน์เมืองนนท์
อ๋อ
เป็นเพื่อนเป็นคน
โอ้คิดว่าคนเมืองนนท์เป็นลุง
เป็นคนชวนพจน์เมืองนนท์มาเล่นเพราะว่าแต่ก่อนอาพจน์เล่นมวย
<laughs> เออ ครับ
ลุงบอกว่าโอ้ยพจน์ไปเล่นทำไมมวยมันเจ็บ
อืม
อาพจน์เลยมาเล่นพระแต่ติดอย่างเดียวอาพจน์เขาไม่เล่นพนัน
อืมอืม
เลยรวยลูกเขาก็พี่เอ็มเมืองนนท์
ครับ
ก็รู้จักกันอยู่อาพจน์ก็เคยเดินมากอดคอคุยผมว่าใช้คุณเมืองนนท์หนูลูกมันจะดังง่ายกว่าอะไรเงี้ยตอนนี้ผมใช้เฟซคุณเมืองเพชรไงพี่
เออ เออเออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงใช้คุณเมืองเพชรอ่ะ
เราลองไม่ได้เล่นพระนนท์เราก็ใช้พระนนท์แล้วเราไปเล่นพ่อแดงมันก็จะดูแปลกๆนะพี่
เอออ่านั่นก่อน
อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะดูไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ผมก็เลยว่าเปลี่ยนเป็นใช้คุณเมืองเพชรดีกว่าเพราะว่าเราเล่นพ่อแดง
อ๋อหมายถึงว่าเราเริ่มต้นเล่นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
ตอนแรกเล่นพระนนท์ก่อนครับพี่แล้วหลังๆว่านนท์เนี่ยขายยาก
เออ เออ
พี่เนี่ยชักยูงไปว่าเล่นพระหลักดีกว่าเล่นพระที่ขายง่ายๆ
อืมอืม
ถ้าถามว่าพระนนท์ขายง่ายสุดคืออะไรวัดสะพานสูง
ครับ
วัดสะพานสูงง่ายสุดแล้วครับพี่เพราะว่าคนรู้จักเยอะ
แต่มันก็หายากไง
หายากครับพี่
ถ้าเป็นหลวงปู่เอี่ยมคือหายากไง
ถ้าเป็นปู่เอี่ยมหายากปู่กิ่นหายากพ่อทองสุขเนี่ยหาง่าย
เออเออใช่
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยพระนนท์เนี่ย หลายๆวัดเนี่ยดังเยอะนะครับพี่ตั้มในนนท์เนี่ยหลายๆหมื่นหลายๆแสนหลักล้านก็มีนะพี่ในนนท์
อืมอืม อืมอืมอืม
แต่ด้วยความว่าพระมันเป็นพระแบบไม่ยอดนิยมไม่หลัก ก็เลยแบบเป็นพระเขาเรียกว่าดังแค่ในจังหวัด
คือพระหลักก็มีแต่พระหลักเนี่ยถือว่าเป็นพระยอดนิยมระดับประเทศอย่างเช่นหลวงปู่เอี่ยม
ใช่ครับ
การที่จะเล่นหาก็จะค่อนข้างยากเนื่องด้วยราคาสูงมาก
ใช่ ใช่ครับพี่
แล้วก็ตัวจริงก็น้อยมาก
น้อยมากครับพี่
โดยเฉพาะตะกรุดหรือจะเป็นพระปิดตาใช่ใช่ก็ถ้าเทียบว่าน้องคุณเพิ่งเริ่มเล่นพระหรือจะเพิ่งเข้ามาในวงการเนี่ยไอการที่จะไปเล่นพระที่มันหายากแล้วราคาสูงขนาดนั้นมันคงจะยังห่างไกลไปสำหรับการเริ่มต้น
ตะกรุดกับปิดตาใช่ครับ ใช่ครับพี่ตั้ม ใช่มันยังห่างไกลไป เลเวลเรายังไม่ถึงใช่ครับพี่ตั้ม
สำหรับการเริ่มต้นก็เลยเบนไปเล่นพระ
พ่อแดงดีกว่า
พ่อแดง
ใช่ครับ
ไป เดี๋ยวค่อยไปพ่อแดงแล้วพอเริ่มเข้ามาพอเริ่มเข้ามาพอเริ่มเห็นว่าขายได้แล้ว เริ่มที่จะ ขายได้มากขึ้นด้วยกำไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อกับเส้นทางนี้
อืมใช่ใช่ครับ ก็พอเริ่มมีเงินทุนปุ๊บปั้นไปเก็บไป3,000
อืม
4,000 5,000 6,000 7,000
อืม
ไปยันประมาณนี้ครับพี่ตั้ม
อืม
แล้วก็พอเริ่มมีตังค์ปุ๊บปั้นไปถึง10,000
ครับ
ก็เริ่มไปรู้จักกับพี่เซียนในจังหวัดนนท์
ครับ
พี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเซียนท่านแรกเลยกันที่ผมรู้จักชื่อสันบางพัด
ได้เลย อืม
เล่นหลวงปู่โต๊ะอยู่ในสายหลวงปู่โต๊ะถ้า ผมว่าต้องมีเซียนหลวงปู่โต๊ะเนี่ยที่ดูคลิปนี้แล้วน่าจะรู้จักพี่สันบางพัดอยู่
ครับ
ไม่ได้ดังไม่ได้ออกตัวอะไรเป็นคนเงียบๆเอาจริงๆเนี่ยแกเก่งมาก
อืม ใช่พี่เชื่อ
แต่แกเป็นคนเงียบเงียบมาก
อืม อืม
แกก็ไม่ค่อยลงเฟซไม่ค่อยอะไรแกจะเป็นคนประเภทแบบซื้อปุ๊บส่งคนนี้ปุ๊บเอาจบเลยไม่เน้นลงขาย
อืม อืม
จะเป็นแบบได้พระปุ๊บส่งขายเลยจบ
ครับ
แค่นี้อะไรประมาณนี้ครับพี่
อาๆๆๆ
แล้วก็เริ่มเล่นไปแล้วก็ไปรู้จักกับน้องพี่สันชื่อว่าพี่เจ
ครับ
เล่นพระพ่อแดง
อืม
นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเล่นพระพ่อแดง
แล้วไป หลงเสน่ห์ไปชื่นชอบพระหลวงพ่อแดงได้ยังไงเพราะอะไรเหตุผลในการ
วันนั้นผมไปเที่ยวเพชรบุรีครับพี่กำลังจะกลับแล้วพ่อผมอยากไปเที่ยวโครงการช่างหัวมันของร.9
ชื่นชอบ อืม ครับ
พอกลับออกมาปุ๊บพ่อบอกว่าให้ search ไปวัดเขาพันอิฐ
อืม
ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีพระอะไรดีหรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้จักเลยตอนนั้นผมยังกองแกงกองแกงอยู่เลยรู้จักแต่พระในนนท์
ครับ
ก็เล่นพระแบบนนท์เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพ่อแดง
อืม
พ่อพาไปไหว้ขึ้นไปมณฑป
อืม
ไปไหว้หลวงพ่อ
ที่มีสรีระท่านใช่ไหม
ใช่ครับพี่อยู่ในโรงตอนนั้นผมยังไปไหว้ตอนมันยังเป็น
อา
หอสวดมนต์ตอนเก่าอยู่เลยตอนยังไม่ได้บูรณะใหม่
ครับ ครับ
ไหว้ก็เฮ้ยหลวงพ่อน่าศรัทธาดี
อืม
ก็เลยเริ่มศรัทธาตั้งแต่วันนั้นเลยครับพี่ตั้ม
อืม
ศรัทธาแล้วรู้สึกว่าแบบ เราอยู่วัดนี้แล้วรู้สึกเรามีความสุขอะพี่
ครับ
เราเหมือนแบบทุกวันนี้ผมยังอยากกลับเพชรเลยพี่ไม่อยากอยู่นนท์นะ
ไปบวชอยู่ที่นั่นเลย
ไม่เชิงบวชพี่เพราะแบบอยู่ที่นั่นแล้วแบบ
อ๋อ
มัน ไม่รู้จะพูดไงพี่มันมีความสุขอะครับ
พี่เข้าใจคือคนเราเนี่ยไม่ได้คลิกกับพระทุกรูป
ใช่ครับพี่
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่ที่วัดไหนหรือเราไปไหว้พระองค์ไหนเกจิท่านไหนเรารู้สึกว่าเราเย็นใจเรามีความสุขอ่ะเราจะรู้สึกว่าเวลาเราบูชาชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าพระในประเทศไทยมีเป็นพันๆรูปอ่ะ
ใช่ครับพี่ตั้ม ใช่ใช่ครับพี่
จะให้ห้อยทั้งพันรูปคงเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับพี่
จะให้คลิกหรือเรียกว่าถูกโฉลกกับทุกองค์ก็เป็นไปไม่ได้
ชอบทุกลูกไม่ได้ ใช่ครับพี่
หลายๆคนถึงมีไงเฮ้ยทำไมผมบูชาไปไม่ได้พุทธคุณเหมือนคุณ ถ้าผมรู้ว่าได้ก็เอาสิผมก็ให้ตัวเองก็แหละคงไม่ต้องมาแนะนำคุณอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ครับพี่
เข้าใจแต่น้องคุณก็คือพอเจอหลวงพ่อแดงรู้สึกเย็นใจ
อืมใช่ครับพี่
รู้สึกอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเคยมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับหลวงพ่อแดงไหม
มีครับพี่
อืมยังไงครับ
เออจะมีอยู่สองหลวงพ่อนะพี่ที่ผมชอบคือพ่อมุ้ยกับพ่อแดงอันนี้คือศรัทธามาก
ครับ อ่า
เอาหลวงพ่อแดงก่อนหลวงพ่อแดงเนี่ยประสบการณ์คือ เคยขับรถล้ม
อืม
หมวกก็ไม่ใส่
อืม
ขับมอไซค์แล้วเข้าโค้งพี่มันเป็นกรวด
อืม
เป็นทางกรวดพวกนี้ลื่นอยู่แล้วเข้าโค้งเร็วๆลื่นอยู่แล้วไปปุ๊บฟืบหนีเลย
ครับ อ่า อ่า
เปิดเลยทั้งแขน
ครับ
แต่หัวไม่ฟาดอันนี้ก็นั่งงงๆ
อ่า
ทำไมหัวไม่ลงพื้นวะ
อ่า
เราก็แปลกเราก็คำหาพระเลยอ๋อยังอยู่ที่คอตอนนั้นห้อยเหรียญแม่ครัวอยู่ครับพี่เหรียญเดียวเลย
อ่า อ่าเหรียญนี้เหรอ
เหรียญนี้ เนี่ยพี่
ใส่มาด้วยเหรอ
ใส่อยู่เนี่ยเป็นเหรียญแรกเลยที่ผมห้อยติดตัวเพราะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีให้มาคนหนึ่ง
อืม ครับ
ผมตอนนั้นยังไม่มีเงินทุนที่จะซื้อพระแดงเลยพี่
เออ
เพราะว่าผมแบบตังยังน้อยอยู่พี่ถ้าซื้อมาใช้องค์เดียวมันก็จะลำบากทุนเรา
อืมอืม อืมอืม
เพราะว่าตังเราไม่ได้ ถ้าอย่างว่าคนจะใช้เนี่ยคุณซื้อเนี่ยคุณต้องคำนึงว่า ไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนใจตัวเองถ้าซื้อแล้วเดือดร้อนอย่าเพิ่งซื้อ
อืม
คุณต้องเหลือก่อน เขาก็เลยทักมาว่าแบบเห็นเราชอบพ่อแดงเหมือนกันก็เลยให้ไว้ใช้เหรียญหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยติดตัวมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยพี่เพราะว่าเริ่มชอบหลวงพ่อแล้วแต่ไม่มีพระหลวงพ่อติดตัวเลย
แท้ไหม
แท้ครับพี่
อ๋อรู้ได้ไง
ดูเป็นแล้วพี่ตอนนั้น
<laughs> เอาวันนี้เขาให้ก็ดูเป็นแล้วเหรอ
เริ่มดูเป็นแล้วครับพี่ใช่ตอนนั้นเริ่มดูเป็นแล้วครับพี่
เออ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 อืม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 
ก็ใช้ติดตัวมาก็ล้มปุ๊บนี่
ครับ
ล้มที่วัดที่กำลังเป็นกระแสเลยตอนนี้ไม่รู้พี่ตั้มรู้จักหรือเปล่านะครับ
วัดอะไรครับ
วัดหูช้างหลวงพี่ออส
อ๋อหลวงพ่อกี
ใช่ครับพี่
เออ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 
ก็ห้อยไปล้มพระที่วัดก็รักษาแผลให้
ครับ
ก็หาย
เออ
แล้วก็มาครั้งที่สองอันนี้เกิดหลวงพ่อมุ้ย
หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
เป็นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่องค์
ครับ มีอีกองค์นี้อีก
คุณแผนกุบทเก่า
โอ้
2482เป็นพระยุคต้นหรือเรียกได้ว่าเป็นพระแรกๆที่หลวงพ่อได้จัดสร้างเองเลย
ครับ
พี่ผมบอกว่าหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยออกไปทางเหนียว
อืม
บอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยจะเป็นแค่แบบซิบๆยางบอล
อืมอืม
วันนั้นไปครับพี่แทงปากเกร็ดกลับจากบ้านลูกพี่แถวปากเกร็ด
ครับ
ขับรถมาผมจะเป็นประเภทแบบมือ
อืม
มองข้างทางแล้วก็บิดไป
แว้นบิดเร็วเลย
มอง ไม่เชิงแบนนะพี่อยู่ประมาณ60 มอง
อ่า
มองกันมาสวยดี
ครับ <laughs>
หันหน้ามาอ้าวโอ้โหพี่
เออ
ห่าง50 เมตร
เออ
กดเบรกมิดเลยพี่
ครับ
เปลี่ย ค่ะ
ห่างอะไร
ฮะ
จะชนอะไร
จะชนมอไซค์พี่เพราะว่าข้างหน้ามอไซค์เขารถแล้วรถเขาเบรกเหมือนเขาจะให้รถเขากลับรถมั้งครับพี่
เออ อืม ครับ
ก็เบรกปุ๊บถ้าไม่เบรกก็ชนนะพี่
อา
ผมก็เลยเบรกปุ๊บเขาก็ออกพอดีเขาก็ได้ยินเสียงผมโครมเขาหันกลับมาดูเขาจอดรถข้างทางช่วยผมจังหวะตอนนั้นนะพี่รถทับขาสไลด์ไปเลยพี่เข้าข้างทาง
ครับ อืม
ผมคิดขึ้นมาว่าเปิดขามาเละแน่
เออ
เปิดขึ้นมาเป็นแค่แบบถลอกเหมือนแบบเหมือนล้มอะพี่
อืมๆๆหมูแดง
หมูแดงเฉยๆพี่แบบไม่ได้ถลอกเยอะครับพี่แค่แบบนิดเดียวจริงๆพี่เป็นแบบเท่าเหรียญบาทเลยแค่นั้นอะ
เออ อืมๆ อืมๆๆเอออา
ผมก็โอ้โหพ่อมุยเหนียวจริง
แล้ววันนั้นห้อยพ่อมุ้ยองค์เดียวเหรอ
ห้อยพ่อมุยองค์เดียวเลยพี่
เออแล้วทำไมวันนี้ห้อยหลายองค์จังเลยอะ
ศรัทธาทั้งคู่เลย
<laughs> พอมีประสบการณ์แล้ว
ใช่ครับพี่
เอาละเริ่มพอมีประสบการณ์เริ่มห้อยหลายองค์แล้ว
เริ่มครับพี่ ที่บ้านจะมีอีก2สร้อยไม่ได้ติดมาอีกพี่มีองค์พ่อ
<laughs> เออ
จตุคามแล้วก็มีแม่ชีบุญเรือน
ไหนบอกว่าเราไม่ซื้อเยอะไง <laughs> ไหนบอกว่าเราศรัทธาเยอะไม่ได้เงินจะไม่พอไง
<laughs> มีสมบัติพ่อด้วยครับพี่คุณแม่บุญเรือนนี่เป็นสมบัติของพ่อครับ
เออ วงการนี้เข้าแล้วออกยากใช่ไหม
ใช่ครับพี่ลำบากเลย
โอเค <laughs> นี่เป็นประสบการณ์จากหลวงพ่อมุ้ยหลวงพ่อแดงแล้วก็ทำให้ได้ศรัทธา
ใช่ครับพี่ก็เลย ใช่ครับ ศรัทธา
ทีเนี้ยในวันที่ก็ต้องบอกว่านะวันเนี้ย อายุ13อ่ะ
ครับพี่
อายุ13อ่ะแล้วไปแบบเล่นพระหน้าลายอ่ะ
ครับพี่
เออถามแบบตรงๆเลยนะเฮ้ยคุณเอาความมั่นใจมาจากไหนบางคนที่เขาเป็นรุ่นใหญ่แบบเล่นพระมานานเขายังไม่กล้าเล่นหน้าลายเลยเพราะว่าพระเนี่ยเขาบอกเลยนะข้ามสายเมื่อไหร่นี่หัวแตกเลยนะ
ครับพี่ ใช่ครับพี่ตั้มถูกครับพี่
ถูกป่ะ เออแล้วทำไมน้องคุณถึงกล้าที่จะเลือกเล่นพระหน้าลายอ่ะ
เกิดจากว่าตอนแรกเนี่ยผมเล่นพ่อแดง
ครับ
พ่อแดงปุ๊บผมถามจริงเหอะสมมุติคุณเล่นพระนนท์เนี่ยนะ
อืม
คุณเล่นพระนนท์คุณจะเดินหาซื้อแต่พระนนท์เนี่ย
อืม
คุณผมถามจริงๆเหอะ
อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเดือนนึงเนี่ยคุณคิดว่าจะมีพระนนท์ให้คุณตลอดไหม
อืม
คุณจะมีสมมุติคุณเล่นอะไรปิดตาพระทองสุขคุณคิดว่าจะมีให้คุณซื้อตลอดไหม
อืม
เครื่องรางมันๆคุณอยากได้มันๆไปเจอแต่แบบ โอ้อะไรอะใหม่อะโอ้อะไรไม่รู้
เออ
คุณต้องคำนึงว่าคุณเล่นเนี่ย
อืม
คุณจะเล่นสายนี้สายเดียวผมให้เหอะคุณไม่เล่นทางใต้คุณเล่นพ่อคูณ
ครับ
คงมีให้คุณหรอกพ่อคูณอะ ยังต่ำมา 2-3 แผงเองพี่พ่อคูณอะ
เออ
มันส่วนใหญ่ถ้าไปทางออกอีสานก็จะไปทางภาคอีสาน
ครับ
ถ้าออกทางภาคกลางก็จะเป็นหลายๆหน้า
อืมอืม
ถ้าออกทางใต้ก็จะเป็นพระโซนใต้
อืม
แล้วก็ถ้าไปทางโซนแบบเหนือก็เป็นพระเหนือ
อืม
พระจะเล่นตามภาคครับพี่คนทางภาคนั้นเขาจะมาวางขายกันเยอะ
อืม
ใช่ครับพี่ตั้ม
อืม
ผมก็เลยคิดว่า กูเล่นพ่อแดงอย่างเดียวไม่น่ารอด
อืม
เพราะว่าบางทีคุณต้องพี่ตั้มต้องเข้าใจนะครับพี่ว่า
ครับ
ราคาเพชรกับราคากรุงเทพไม่เหมือนกัน
ถูก
ราคากรุงเทพ สมมุติเหรียญนึงแล้วกันเป็นเหรียญวัวลาน
อืม
ก็คือเหรียญหน้าซ้อนนะครับพี่หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญ
อา
ซื้อขายอยู่บนเหรียญ25บวกลบ 2,500บวกลบ
ครับ
กรุงเทพเปิด35 เราจะต่อยังไง
เออ เออ
จึงเป็นเหตุได้ว่าตอนเนี้ยผมเดินสนามอะถ้าสนามไม่มีให้ซื้อพวกกันอย่างเดียวเลยพี่พวก
เออ
พระพวกคนที่เล่นพระเพชรบุรีครับพี่
อืมอืม
ที่คอยมาเดินสนามด้วยกันก็โทรหาพี่ครับมีอะไรแบ่งผมไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าถ้าอาศัยว่าเดินงานประกวด
อืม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 
น้อยคนมากครับพี่ที่จะมีราคาแบบเราไปทำกำไรได้ต่อครับพี่
อืมอืม
แต่ช่วงนี้เริ่มฟิตแล้วพี่ลูกค้าดีเกิน
อ่าพอลูกค้าเริ่มซื้อดีก็ต้องซื้อฟิตมากขึ้นอ่า
ใช่ครับพี่ ใช่แต่เราก็ต้องทำเป็นว่าแบบเราต้องซื้อแบบให้เราเหมือนอยู่แบบปกตินะพี่เพราะว่าถ้าเราไปออกทรงฟิตเกินเนี่ยมันจะ
เออเออ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาแล้วเราจะกำไรเราจะเจ๊งเลยนะพี่
เออเออเออ
จากที่เราจะกำไรเราจะกลายเป็นเจ๊งแทนพี่
อืมอืมอืม
ครับผม
อย่างที่พี่ถามไปไงว่าไอ้ความมั่นใจโอเคพอจะจับใจความได้ว่าอ๋อก็มีพี่ที่เราเคารพนับถือก็มีสายเดียวกันที่เขาก็ซื้อขายกันประจำมัน
ครับพี่ ใช่ครับแล้วก็เกิดจากเซียนหลายๆท่านด้วยที่คอยสอนผม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ว่าแบบคุณเล่นอย่างนี้นะดูอย่างนี้
อืม อืม
ราคานี้แยกบล็อกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืมอืม
ก็มีหลายคนครับก็มีพวกปุ่มหมุน
อืม
เอาจริงผม ดูพวกเป็นเบสิกเหรียญมากกว่า
ครับ
เลยเล่นเหรียญเป็นครับพี่
อ่าอ่าอ่า
ราคาใช้จำเอา
ครับ
ถามว่าพี่ครับเล่นเท่าไหร่
อืม
เอาอย่างพระสวยเท่านี้อ่ะเม็ดแตงปูหมุน
อืม
สวยๆ60
อืม
ไม่มีผิวเท่าไหร่อ่ะคำนวณเอาเอง
อืม
ตีราคาเอาเอง
ครับ
ก็ซื้อมาก็รอดตลอดครับพี่
เออ
ใช่ครับพี่
เออแสดงว่ามีกุญซือดีป่ะ
มีกุญซือดีครับพี่
เออ
เข้าสายตรงเลยครับพี่
อ่า
อย่างปุ่มหมุนมันก็จะอยู่กับพวกพี่กอบดาวเทียมแต่แก๊งนั้นเขาจะออกหลุดรั่วๆเลยพี่ แต่ผมชอบดีอะพี่อยู่แก๊งแบบอย่างเงี้ยนะเพราะผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยพี่
<laughs> เออ
เวลาอยู่กับเพื่อนผมก็หลุดรั่วๆพี่
เออ
ก็เลยชอบจะอยู่กับแก๊งแบบนี้ครับ
เออ
บางคนก็จริงจังก็ผมก็จริงจังกับเขาครับพี่
ครับ
เพชรบุรีก็พวกเยอะครับพี่พวกนโยเบนซ์อัศวิน
เออเออ
เบนซ์อัศวินพี่ก็น่าเอามาออกนะผมแนะนำเลยเพราะ
เออ เออรู้สึกจะเป็นเพื่อนกันในเฟซกับพี่อยู่พี่
ว่าคนนี้ก็เบอร์หนึ่งพ่อแดงเหมือนกัน
เออ
บูเหมือนกัน
นะครับ
เพราะว่าเบอร์หนึ่งพ่อแดง พ่อแดงเนี่ยมีอยู่ประมาณ4ท่าน
ครับ
มีพี่ ก็ต้องพี่พายุเลยคนแรก
พี่บอยพดด้วง
พี่บอยพดด้วง
อืม
แล้วก็พี่เบนซ์เนี่ยนะครับพี่เบนซ์เนี่ยประมาณนี้ครับพี่
ครับผมอืม อ่า
แล้วก็อีกคนหนึ่งพี่เกะพี่การบางแก้ว
อ๋อเบนซ์อัศวินรู้สึกจะมาออกศักดิ์สิทธิ์คงกระพันเคยเจอกันละเคยเจอกันละอ่าเออใช่ใช่ใช่ตัวจริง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 
ใช่ใช่คนนั้นเนี่ยคนนั้นนะครับพี่ นั่น จ้านั่นเนี่ยคนนั้นนะครับพี่
อ่า
อยากให้เอามาออกมากเลย
เออ
พี่ชายผมเองเป็นคนรู้จักกัน
เออได้
แกเวลาผมมีพระทองคำลูกค้าชอบส่งพระทองคำมา
ครับ
บ้านนี้ก็จะมีพระเนื้อทองคำเยอะเพราะว่าแปะเขาเป็นลูกศิษย์พ่อแดงเขามีพระทองคำ10
อืม
กว่าองค์พี่
อืม
เคยส่งมาพี่เบนซ์บอกองค์นี้ก็ปิดไปแล้วนี่พี่เบนซ์บอกเลย800,000แล้วกันคุณ
เออ ครับ
พี่ให้ค่าตัว50,000 คุณ1,000,000แล้วกัน
อืม เออ
พี่ให้ค่าตัว100,000คุณ
เฮ้ย
1,000,000เดี๋ยวพี่วิ่งไปซื้อเองพี่ให้ค่าตัว200,000
เออ
ผมนึงนับถือไงพี่เบนซ์เนี่ย
เฮ้ยคือณวันเนี้ย คุณนี่ เล่นพระซื้อพระหลักล้านแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นหลักล้านเนี่ยผมจะส่งหาเข้าพี่เบนซ์อย่างเดียวเลยพี่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงว่าเราสามารถเป็นคนที่หาพระราคาหลักล้านหลักอะไรดูพระอะไรเงี้ย
ใช่ครับพี่ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ได้แล้ว
ได้ครับพี่
โอ้ว้าวสุดยอด
เพราะว่าเป็นคนรู้จักกันเพราะว่าบนพันทิปเนี่ยถ้าถามว่าคุณเพื่อนผมจะชอบถามพวกเซียนพระบางคนนะพี่
อืม
คุณมึงเดินพันทิปเนี่ยมึงเข้าได้ทุกร้านเลยไหม
เออ
บอกให้มึงเข้ามึงจะให้กูเข้าร้านไหนอะ
เออ
มันก็บอกเออกูเชื่อแล้ว
เออ
เพื่อนผมก็เดินเข้าไปกับผมผมก็บอกว่าอ่ะชี้ให้เข้าร้านไหน
อืม
เข้าได้ทุกร้านเลยพี่ผมว่าผมจะ
อืม
ชอบจะตีสนิทกับทุกคนเลยพี่เพราะว่า
เออ
สายเราไม่เป็นเอาเราก็ต้องศึกษาหมั่นศึกษาไว้บางทีไปเจอบ้าน
เออ อืม
เอาคุณเจอพระเหนือ
อืม
ดูยังไงเอาอย่างสมมติพระขายได้60,000ดูไม่เป็นคุณอดนะกำไรตรงนี้
อืม เออเออเออ
ใช่ครับพี่ตั้มก็ประมาณนี้ครับพี่
คือพอเรารู้จักกับคนหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเวลาเราเจออะไรเราก็อาจจะโทรถามส่งรูปให้ดูอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ครับพี่ตั้ม ใช่ครับพี่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับพี่ตั้ม
ก็เดินพันทิปไปร้านนั้นไปร้านนี้คุณ มองแล้ว เอ๊ะเด็กคนนี้มันเดินเอาคอนเทนต์หรือว่ามันเดินขายพระจริงจังวะเออคงจะตอบอย่างนี้ว่าไง
ถ้าคนถามบางทีว่าใน TikTok เขาจะถามว่าตาเดียวหรือเปล่าจบเองหรือเปล่า
เออ เออ
คอนเทนต์ไหม
เออ
ดูเป็นหรือเปล่าเก่งจริงเปล่า
อืม
ผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับพี่ในครั้งนั้นที่ได้เจอป่ายับเป็นครั้งแรกเลย
อืม อืม
ก็ อะไรวะเนี่ยมันนั่งตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อืม
แบบน้อยคนนะพี่ที่แบบจะได้แบบเข้าไปนั่งกับป่ายับอย่างนั้นนะครับพี่
มีแวบเข้ามาในใจไหมว่าโตขึ้นจะเป็นแบบนี้มีไหม
ผมว่ามันแล้วแต่คนนะพี่
อืมอืม
ถ้าสักวันหนึ่งถ้าแบบ โอ้อย่างรุ่นผมก็อีกนานนะพี่กว่าจะได้เป็นถ้ามีบุญจริงๆนะพี่ถ้าผมได้เป็นนะผมจะแบบ
เออ อืม
โอ้โห มาถึงจุดนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่กระแสคุณกำลังโด่งดังแล้วตอนนี้คุณเล่นพ่อแดงด้วย
อา จจะด้วยมั้งครับพี่เขาก็เล่นตามแล้วก็เอามาสักเอามาขายผมกันแล้วก็มาอัดแล้วก็กำไรโอ้
เออ <laughs>
จกเลยทีนี้